พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่แหละไม่มีเงินมีทองพี่น้องก็ไม่มีเรายากจนเงินทองแต่ไม่จนคุณธรรม ขอฝากไว้อย่าจนคุณธรรม ทำไมถึงจน ตอบทันทีว่ามันไม่มี ทำไมไม่มีล่ะตอบอีกทีเพราะไม่ได้ทำทำไมไม่ได้ทำล่ะเพราะมันขี้เกียจ ทำไมขี้เกียจเล่าเพราะมันจนจิตจนใจจนปัญญาจนไร้ความสามารถจนนอกจนไหนจนนอกจนไหนจนจิตจนใจตลอดกาลเวลา ตอบอย่างนี้
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง